อ้าวอ้าว
โคราชทำอะไรได้อะเพื่อน
โคราชโคราชเหรอ
โคราช
ไปเที่ยวมั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้โค้ดมันเขียน
นี่ไงกูซ่อมไปเสร็จแล้ว
อย่าด่าพี่ไอเยอะครับ
ครับดี
ออทิสติกทำสันนี้ก็น่าสงสารแล้วละมึงคุเวยก็เล็กจะเกะทำไม
โหมึงอะครับคู่ไวเล็กอะครับน้องของพี่นี่ใหญ่นะครับ นี่ เฮ้ยกูปล่อยตัวปลอมใส่ผีผีเชื่อด้วยอะโคตรโง่อะ
มองหน้าทำไมเนาะ
โง่จัดโอ้ยเหี้ยมันมาหากูเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนช่วยมีคนช่วย
ไม่ต้องมา
มีคนช่วยแต่มานากูหมด มานาหมดแล้วมันมาเลย
กูต้องไปปั่นเครื่องใช่ไหมตอนที่เกิดกูจะโดนไล่อะ
มานาหมดแล้วมันมาเลยอุ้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 ยมันมีตัวปลอมตัวจริงด้วยนะทุกคนนะสวัสดีครับพี่เล่นเก่งไหมครับก็พอตัวครับน้องเจอได้ 1-1ปะ
เต็ม
อันนี้มันซ่อมเสร็จยังวะเนี่ย โอ้ยยังไม่เสร็จใครมันซ่อมทิ้งไว้วะเนี่ย
แล้ว
โอเค โอเคโอเคโอเค easy easy
โยเพื่อน
ไงเพื่อน
กูน่ากลัวเกมอะไรก็ไม่รู้
เอา Forsaken
เอาชนะชนะเลย
เป็นไงเห็นไหมด่านแรกมันก็ชนะเนี่ย
จุกตึง
เออเกมนี้มันง่ายทุกคนสน
เกมนี้ไม่น่ากลัวเกมนี้ไม่น่ากลัว
เออเกมนี้ไม่น่ากลัว ที่พูดน่ากลัวเกมนี้เยอะครับทุกคน น้องหมูเด้งยังกลัวใครก็กลัวปะ103 คิวพี่เก่งมากแน่นอนครับน้องเกรซ
พี่ไม่ออก แค่นั้นแหละ
ขี้ไม่ออกเหรอทำไมเพื่อน
ไม่ครับ
กินผักน้อยดิตรงเนี้ย เย้ท่าคนล็อกนี่ท่าคนหนึ่งเขาล็อกล็อกเท่ๆนะเดี๋ยวมึงดูเจอท่ากูเพื่อน Yeah bro Yeah bro อุ้ย แพนด้า
ไม่ได้
ไอ้ด้า
ไม่ได้ไม่เข้ามาเล่นด้วยอ่ะ
อ้าวทีวีโดนปิด
จบ
ไม่ได้มันเข้ามาเล่น
ขอจบไปที่เท่านี้
อ้าวเฮ้ยเจสันอีกแล้วโอ้โหคนเดิมตัวมันโปรปะวะ ด่านมืดอีกแล้วเพื่อนกูอยากได้ด่านสว่างสว่างอะแชทกูมองไม่เห็นด่านไม่ได้แชทเห็นด่านปะ
9.9 บาท 0.1 ไม่ทอ